มาเราไปให้ข้าวแมวกัน ดูนะครับ เนื้อปลากับไก่ต้มครับ ใส่ผักนิดหน่อย มันจะได้สมบูรณ์ครับ อืมคลุกให้เข้ากัน ไป เราไปให้ข้าวแมวกันครับ ดำ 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 มา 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 มาแล้ว น้องดำมาแล้ว เอาข้าว ต้มปลาโอ กับไก่ต้ม ใส่ผักนิดหน่อย มา เดี๋ยวส้มมา มานี่ มานี่มาส้ม อืม ส้มก็มานะครับ ส้มมาแล้ว ส้มกินผักด้วย นี่ อยู่นี่ นี่ เออ มา มา กินให้อร่อยเลย จุจุเลย ตัวน้อยมา ตัวน้อย ตัวน้อยมานี่ ไอตัวน้อย ไอตัวน้อยมานี่ มานี่ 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 นี่ กินกับแม่ อืม อร่อย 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 มันบอกอร่อย มันบอกว่าอร่อย อร่อย อร่อย เด็กเด็ก เด็กเด็กๆมานี่เร็ว เด็กเด็กๆ มา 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 เด็กๆ มานี่เร็ว มาแล้ว มาแล้ว เด็กๆ มาแล้ว ไอตัวเล็กมาแล้ว โอ้ ไม่ทันให้ใส่ถาดข้าวเลยนะ เอาแบ่ง แบ่ง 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 เดี๋ยว แบ่งสามเลย อืม อืม มา กินนี่ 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 มา ไป เอา เอา กินเลย กินเลย อืม มีตัวน้อยด้วย ตัวเล็กตัวน้อย เดี๋ยวกินให้อร่อยนะ อร่อย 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 บอกสิ อร่อย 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 โอเคครับ ให้มันหมดแล้วกับข้าว กินเต็มที่ สวัสดีครับ